เอา
กินให้กินก็ได้
อ่อนๆเนาะเพิ่นว่า
อ่อน
ไปทางนี้ไปทาง
ออดออด
อ่อนอ่อน
นี้ ยิงให้กินรถเป็นหยังนี่
อ่อนอ่อน
ก็ไปเข้าฮอตหมดแล้วเนาะ
เอ้ยเอ้ยขายอยู่เหรอ
เขาเล่นมักฮอตเล่นมักฮอต่บ่เข้ามักฮอตไปมาแต่ไสให้เรากินสองรถเป็นหยังนี่
เขาใช เออ เอ้ยกินสองเลยเนาะ
ไปซะ
เขากินสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองมา
อืม
สอง
สองละ
ปึ๊บปึ๊บผุนเอ้ยแล้วแต่เจ้าเหรอครับ
กักนี่เราต่อ กินทางนี้เนาะเฮา
ไปฮอดเฮา
แล้วแต่เจ้า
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 แล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้า
กินสองพ่อใหญ่
เอาให้กิน เอ้ย
ตายฟรีนะไม่ออกมาตายฟรี
เขาจะเต้นเต้นนี่เจ้า
เอามือมาบังหยังกันนะ
ไปสัน ไปสัน เจียดหยัง
แล้วแต่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนี่ก็น่าสัน
แล้วแต่เจ้าแล้วเนาะ
พอดออกกันละ
ออกตาหนึ่งเนาะ
เออมันก็ออกได้อยู่
ออกได้อยู่
ออกตีล่ะ
เอาอะไรกินสองเลยเป็นหยัง
เอาตี
กินสองรถอันสูสี
ฮะ
เอาเอาตี
เอาสั้นเนาะเอาไปกินสอง
อันสูสีกัน
มัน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 กินจ้องกินจ้องมัน
แล้วแต่เจ้าแล้วกินจองกินจองก็แล้วแต่เจ้าแล้วกินจอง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 เว่าสัดๆยิ้มนะยิ้มยิ้ม
กินจ้องกินจ้องกินจ้อง จ้องจ้อง เฮ้า เขาไม่กินเท่าจังไหนหรอ
โอ้แล้วแต่เจ้าแล้ว
ไม่กินอ่ะ
แต่เจ้าตัว
บ่ให้กินเฮ็ดจังไดบ่ให้กิน
วายกิน แต่เจ้า
ให้เจ้ากินซี่บอกว่าใช่ <laughs> เดี๋ยวนั้นนะ
เอาเต้นเดี๋ยวเต้นอื่นมา
เออ
เออเอ้ยอย่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดันหนักอ่ะเอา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 ล้วนแล้วล้วนแล้วล้วนแล้ว
เฮ้ยเต้นอื่นมาเอาเอาเอา
ไม่ให้กิน
อ่า
กิน
เออกินเอง
เอาก็กินเอาตัว
กินเขาเขาเขาฮอตอีกแล้วเนาะ
จับกินอีกไงเนี่ยว่าบ่ได้นี่ว่าเขาฮอตสอง
เจ้ายินได้พอเจ้าอยู่
ว่าฮอตสองบ่ได้เลย <laughs> ฮอตสองแล้วบ่ได้แล้วอ้วม <laughs> เออถอยออกมาเอาตัวนี้อีกตัวนั้นไปเขาเลยนะ
ถอยมาเอาตัวนี้ไปเขา
เนาะขามฟังเลย ไป
เออเอาตัวนั้นไปเขา
ไป
เออ ตายฮอตอ่ะ
อืมเอามานี่เราขาปุ๊บ โอ้เรากินนั่นคิดว่า
นี่ฮอตเจอเนี่ย
เอากินตัวใดกับขาใดก็
บ่ได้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 ขาบ่ได้ฮอดเราสองเราอยู่ตาเดียวกัน้
โอ ย
เอาไปนี่เราก็ย่างข้ามพุ่นกินสองบ่ได้
เอาฮอตออกก่อนก็ได้มั้ง
ฮอดออกบ่ได้อะออกไปหันเราก็เสยมา
มันมีขาทำกันเด้
เออเอาไว้ตายนี่อย่าไปสุดเนี่ยขาได้อยู่
บ่ได้เสียสอง
เออ
เอาลองเบิ่ง
แล้วขาเขาขาขึ้นได้
อืม
มันอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยได้ไปบังมาอีกตัวน่ะ
ไปสัน
เออบางฮอตอีกเหรอ
เอามานี่ เอาไปพี่ เข้าไปพี่ เอาเขาเข้ากินแล้วสิไปใส่เข้ากินเลยเนาะหมากฮอสเนาะ
อืม
มีถือสองบ่เนาะลุงเลยเสียใจน้ำเด้อ
เสียใจ
ต้องเขา สองสองขาได้คืนไอเอาลองเบิ่งวะ
มันเสียเสีย ฮะ
โอ้เฮ็ดเราบาปแท้
ปากแข็ง
ไป
เนี่ย
มันคือก็กินแล้วเนาะ
สองหนึ่งแพ้ซ้ำแพ้ซ้ำโอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยเขาก็ตาแรกมันเจ๋ง
เฮ็ดบาปเราโพ ด